สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสันธนะงัดคลิปหลักฐานเด็ดคดีแตงโมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกห้า มีรายงานว่าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจโทสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเดินทางมามอบหนังสือด้วยตัวเองหลังจากที่มีการส่งตัวแทนมายื่นหนังสือก่อนหน้านี้ขอเข้าพบพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อช่วยเหลือในคดีการเสียชีวิตของแตงโมแต่ไม่มีคนรับหนังสือนั้นพันตำรวจโทสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลมีการพูดคุยและตั้งคำถามกับร้อยเวรพนักงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนถึงประเด็นเรื่องไม่รับหนังสือขอเข้าพบซึ่งฝ่ายธุรการของสถานที่ก็น่าจะรับเรื่องไว้และลงเลขรับหนังสือไม่ใช่เรื่องยากหรือลำบากโดยเป้าหมายที่ตนตั้งใจนำหลักฐานมายังกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลแม้จะทราบดีอยู่แล้วว่าผู้ที่ดูแลคดีของแตงโมนิดาคือตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพราะสืบสวนสอบสวนนครบาลมีคนเก่งมีฝีมือและพื้นที่ที่คาดว่าเกิดเหตุเกิดขึ้นในฝั่งนครบาลไม่ใช่ตอนตกเรือที่จังหวัดนนทบุรีพร้อมยังเปิดหลักฐานคลิปเสียงเป็นสถานที่โรงแรมแห่งหนึ่งถูกปิดตัวกระทันหันหลังเกิดเหตุซึ่งอยากให้ตำรวจนำไปตรวจสอบข้อมูลว่ามีความเกี่ยวโยงหรือไม่ขณะที่พนักงานสอบสวนชี้แจงกับพันตำรวจโทสันธนะว่าเมื่อวานพนักงานสอบสวนที่เข้าเวรมีความสับสนและเห็นว่าคดีของแตงโมอยู่ในส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งแต่ก็มีการนำเรียนไปยังพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วเพียงแค่ไม่ได้รับตัวหนังสือไว้จึงขออภัยในการสื่อสารที่ผิดพลาดและพลตำรวจตรีนพสินก็ได้ทำหนังสือตอบรับมายังพันตำรวจโทสันธนะในวันนี้หลังจากได้รับหนังสือตอบรับจากพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ผู้บังคับการสืบสวนว่าไม่สะดวกเข้าพบเนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงในการกักตัวซึ่งตนก็ยอมรับและเข้าใจว่าเหตุการณ์เมื่อวานอาจจะเป็นการสื่อสารผิดพลาดก็ไม่เป็นไรแต่จะทำหนังสือไปขอเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกครั้งประเด็นเรื่องของคลิปเสียงเป็นการสนทนาเพื่อติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการจองที่นั่งห้องอาหารภายในโรงแรมหรูโดยทำทีว่าจะขอใช้บริการแต่ทางโรงแรมบอกว่าได้มีการปิดกิจการไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วหลังจากมีการชะงักไปก่อนที่จะตอบอีกครั้งซึ่งอยากให้ประชาชนลองไปคิดดูว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตรวจสอบพยานแวดล้อมได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะมีการเปิดประเด็นหรือหยิบยกไปสืบสวนต่อหรือไม่เท่านั้นเองอย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ